ว่าย้ำอะแล้วว่าเนี่ย
ย้ำว่า
ต่ำกว่าหรือสูงกว่าหรือเท่ากัน
ย้ำว่า
ว่าเนี่ยเห็นไหมลูกดูสิว่าเป็นตัวไหน
สูงกว่าคะ
ต่ำกว่า
อ้าวต่ำกว่าคะ
เห็นไหมอันนี้อยู่บนบรรทัดอันนี้อยู่ระหว่างบรรทัดเห็นไหมลูก
อ้าว อ๋อใช่มันอยู่ตรงเส้น
มันลงมาครึ่งเสียงเองย้ำว่า
ย้ำว่า
เธอ
เธอ
ลงมาทีละครึ่งบรรทัดครึ่งบรรทัดอันนั้น
ลง ว่าไอ้
ลงกี่เดี๋ยวนะย้ำว่าเธอเห็นไหมลูกว่าก็สูงกว่าเธอเห็นไหมว่าอยู่ในบรรทัดไอ้นี่ลงมาอีกเส้นหนึ่งแล้วหนะล่ะ
นะ
หนะล่ะ
หนาก็ลงมาจากอีก
ถูกต้องลงไปจากคำว่าเธอลงมาอีกใช่ไหมครบสี่ตัวใช่ไหมลูก
เธอ ยัง
ย้ำมันจะเป็นอย่างนี้
เออหนูก็เขียนผิด
ค่ะนี่อันนี้นะ ไม่เป็นไรอันนี้ทิ้งไปนะหนูดูนี่ลูกย้ำว่าเธอนะยังรัก
เอามา ย้ำว่าเธอน่ะยังรักกัน
กันอยู่แค่นี้เองเพราะกันอยู่นี่นะคะกันน่ะลงมาจำไว้นะลูกนี่ย้ำว่าเธอน่ะ น่ะคำว่ายังอยู่นี่ยังมันจะขึ้นมากันเนื้อลงมาอีกทีหนึ่งนะคะลูกโอเค ดี
ย้ำว่าเธอน่ะยังรัก
ในยังรักกันอยู่แค่นี้เอง
มันวูบวาบที่เธอบอกคำนั้น
บอกคำนั้นดี
มันซาบซาแลบ
no no หนูดูสิมันวูบว่าที่เธอบอกคำนั้น
มันก็เหมือนที่ ชอบมาก
no no ใช่โน้ตตัวนั้นกับคำว่าชอบดูดิห่างกันลงมาตั้งเยอะเพราะฉะนั้นหนูต้องทำว่าตรงนี้ต้องต่ำใช่สร้างสิมันวูบวาบ
ก็ต่ำ วูบวาบที่เธอบอกคำนั้น
มันซาบซ่านที่ได้ยินทุกทีใช่มันพูดยากพูดลำบากตรงไหน
มันซาบซ่านที่
ถ้าพูดได้พูดให้ฟังก็ดีเห็นป่ะเห็นป่ะง่ายยังง่ายยังหนูคิดเป็นอย่างนี้เลยก็ได้เป็นกรุ๊ปหนึ่งข้าง